สองคนค้นคนพารวย กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม สองคนค้นคนพารวย มาเจอมาพ้อกันอีกเช่นเคยครับท่านผู้ชม สำหรับตารางทักขิณามหารวย เพื่อบ่เป็นการเสียเวลามาชมงวดนี่ต่อไปเลยครับท่านผู้ชม งวดนี้จะเป็นงวดที่ 44 นะครับท่านผู้ชม ประจำวันอังคาร ที่ 1 มีนาคม 2565 เด่น รอง เลขเด่นงวดนี้ คือเลข 3 สำหรับตารางทักขิณามหารวย เข้าติดต่อกัน 3 งวด 4 งวดซ้อนแล้วนะครับท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันขันต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชม นี่แค่เป็นแนวทาง 9 รอง 9 นะครับท่านผู้ชม เลขคำนวณ แถวที่ 1 ได้ 0 1 2 แถวที่ 2 ได้ 8 ได้ 9 ได้ 0 ดับ สำหรับเลขดับของตารางทักขิณามหารวยนี่อาจเป็นเด่นได้นะครับท่านผู้ชม งวดนี้ดับ 0 ดับศูนย์แต่ว่าศูนย์มีนะครับท่านผู้ชมอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี่ มีศูนย์2ตัว ฝั่งเด่นจับคู่ได้ 30 31 32 38 39 กัน 33 ฝั่งเลขรอง จับคู่ได้ 90 91 92 98 99 ให้ ฟรีฟรี สำหรับตารางทักขิณามหารวย ให้ฟรีๆนะครับท่านผู้ชม ขอจง โชคดี ของจริงของแท้ต้องมีลายเซ็นของผมนะครับท่านผู้ชม เอามาทบทวนกัน ตารางทักขิณามหารวย บน ล่างวิ่งอย่างเดียว งวดที่ 44 ประจำวันอังคารที่ 1 มีนาคม 2565 ฟังเลขเด่นนี่คือ 3 ฟังเลขรองนี่คือ 9 สำหรับตาราง ที่คำนวณได้ในแถวที่ 1 นี่ได้ 0 ได้ 1 ได้ 2 แถวที่ 2 ได้ 8 ได้ 9 ได้ 0 0 มี 2 ตัวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ดับ 0 อีกต่างหาก พิจารณาดูให้ดีนะครับท่านผู้ชม 0 นี่อาจเป็นเด่นได้ ฟังเด่นจับคู่ได้คือ 30 31 32 38 39 กัน 33 ฟังรองจับคู่ได้ 90 91 92 98 99 ดับ 0 นะครับท่านผู้ชมสำหรับตารางทักขิณามหารวย ให้ฟรีๆขอจงโชคดี ของจริงของแท้ต้องมีลายเซ็นของผม สำหรับผู้ใดที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะครับ ก็ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขจงมีแต่ความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดกระดิ่งทั้งหมด เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในครั้งต่อไป และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ผู้ที่ทำคลิปทำคำนวณหวยมาให้ท่านผู้ชม ถ้าหากว่าคลิปของสองคนค้นคนพารวย ตารางทักขิณามหารวยดี กดแชร์เพื่อแบ่งปันเพื่อเป็นวิทยาทานแก่ผู้อื่นนำนะครับท่านผู้ชม ก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน ถูกหวยถูกลอตเตอรี่มีเงินมีทอง ร่ำร่ำรวยๆสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันขันต่อใดๆทั้งสิ้น สองคนค้นคนพารวย พ้อกันคลิปต่อไปงวดหน้านะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ